ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้าเจ็ดดอพี่น้องเด้อ
โอ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
ฝากไว้น้ำแดงกันแล้วกันนะครับ
คิดถึงไม่ได้เจอกันตั้งแต่ ตั้งแต่ โหนานมาก
เราถ่ายรายการด้วยกัน
ใช่
ครั้งแรกที่เราเจอกัน
ตอนนั้นยังป้อนนมหลานอยู่เลย
ใช่
เอที่ลืมไป
เลิศ
ลูกพี่สองขวบแล้วอะตอนเนี้ย
ลูกพี่เหรออยู่ไหนน้องอยู่ไหน
ใช่ อยู่บ้านไม่ได้มาด้วย
อุ้ยน่าจะเอามาเล่นกับยูจินเนาะ
ตอนนี้หลับไปแล้ว
ผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ลินนา
อืมมีลูกแล้วก็ยังพูดค้าขาอะไร
น้องลินนา พี่
เออแม่เลิศมากอันเนี้ยหนูชอบมากหนู
เออ โอ้
เอาเหรอพี่พูดค้าขาแล้ว
ทุกวันเลยอ่ะ
เอามี
พี่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อุ้ยลูกของเราเหรอ
ลูกของเรา
ชื่อคล้องกันเลยอ่ะบูมเอ่อตูมตามเจนนี่ เนาะ
คือคือชอบชอบจังหวะหนึ่งอะจังหวะกรี๊ดยังไงนะเมื่อกี้กรี๊ดยังไงนะ กรี๊ดปุ๊บหยุดเลย
เลย
หยุดเลยไม่ต่อเนื่องเลยนะ
ไม่ต่อเนื่องก็คืองงมากเหมือนกัน
เออ
อ้ายพังคีหล่อมากอืมนี่ค่ะคอมเมนต์อยู่ตรงนี้พี่มองเห็นไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ก็มาอ่านคอมเมนต์อีกที
มาแล้วอื
อืมเห็นปะ
ม
พังคีคือใครอ่ะ
มันต้องใกล้ขนาดไหนต้องใกล้ต้องใกล้ขนาดอย่างนี้เลยป่ะ
พังคีคือใคร
<laughs> พังคีเหรอพังคีเป็นตัวละครที่พี่เล่นอะไรอย่างงี้ในละคร
เออ
เฮ้ยนี่มามาที่พังคีกันเต็มเลย
ขอพี่ตุ้มตามหล่อมากพี่ตุ้มตามร้องเพลงเอ้าก็เดี๋ยวให้ตะกร้าขึ้นก่อนขอดูก่อนจะให้ร้องไหมใช่ไหม
ร้องเพลงเหรอ
ถ้าตะกร้าดีก็ค่อยว่ากัน
ใช่ก็ต้องอย่างนั้นแหละอยู่แล้ว
อืม พี่ตุ้มตามขอโทษทีค่ะอายุเท่าไหร่
ตอนนี้สามสิบสี่ครับ
โอ้โหหล่อเนอะ ดูแลตัวเองดีมากอันนี้
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่า มีแต่คนแบบชอบถามว่าแบบ ทำไมเด็กทำไมเด็กทำไมเด็กอ๋อมันจะมีเวอร์ชั่นโกนหนวดไม่โกนหนวดไง
โอ้อันนี้โกนหนวด
<laughs> โกนหนวดมาใช่
ดูเด็กหน้าใส
ครับ
ดียิ้มหล่อไม่ไหวตายตายตายขายอะไรคะวันนี้
เอาจริงๆเวลามีผู้ชายมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเขินหนูบ้างไหมครับ
หนูว่าน่าจะไม่มีแค่หนูเขินเขาปะหนูมันไม่ได้ดูหน้าเขินเลยอะ
<laughs> เพราะน้อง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 ชอบจ้องตาจ้องตายังไงนะเวลาจ้องตายังไงนะ
หอมแหละพี่การเปิดเพลงจ้องตาหน่อยเกาหลีเกาหลี
<laughs>
แป๊บนึงนะเดี๋ยวทำให้ดูพี่อยากเขินหนูล่ะ
เอ อ
พี่มันจะมีผู้ชายเขินหนูบ้างปะไม่จริงหรอกไม่มี
เขินไหมเขินนี่ก็ต้องเขินนี่เราก็สวยขนาดนี้
ไม่
ใช่ไหม
ชั่วโมงหนึ่งของพี่ตูมตามชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> ชั่วโมงหนึ่งอยู่ในชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
อืมใช่ตอนแรกห้านาทีตอนนี้ให้ชั่วโมงหนึ่ง
<laughs> โอ้โหขึ้นไปเยอะเลยอ่ะ
อืมอืมพี่การพร้อมนะ พี่อยากเขินนะเดี๋ยวหนูหนูจะไม่ยิ้มด้วย
<laughs> แล้วแล้ว ลูกของเราไปไหนครับ
ลูกของเรา อ๋อไอ้นี่เครื่องนี้คือของใครอ่ะ เอาเดี๋ยว
อะไร
ลูกของเรากำลังเข้านอนแล้วค่ะ
อ่าไปเข้านอนเวลาเดียวกันเลยลูกของเรา
ใช่ ทุกคนนั่งก่อนนะอยากอยู่นานๆยังไม่อยากจับเวลายังไม่อยากขายของ อื
<laughs>
มสัญญาณก็ไม่มีบ้านนี้แม่งบ้านร้อยล้านขายของกันแบบอ่าวันนี้ขายอะไรคะเพลงมาค่อยเล่นพี่การ
อะไรพี่กัน
ครับผม
อันนี้ไงเพลงอยู่นี่
วันนี้ค่ะเป็นตัวแอตตาแซนครีมค่ะ
เอามึงตอนเล่น
จ้ะ
คุณเจน
อะไรเนี่ย
เพลงเกาหลีเพลงเกาหลี
ตัวนี้คือแบบมามากับคุณเจนรอบหนึ่งแล้วทำยอดแตกมากๆตอนนั้นคือแบบ
ว้าย
อืม
ถล่มทลายมาก แล้วก็ลูกค้าเรียกร้องให้กลับมาอีก วันนี้ก็เลยแบบมีโอกาสจองคิวไว้แล้วมีโอกาสได้ใช่ค่ะ
เต็มตัวเลยเนาะเต็มตัวรอเลยหลายๆคน
ได้คิวพอดี แล้วก็วันนี้ค่ะคุณเจนปกติอะเก่งขายอยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้เก่งให้เฉพาะไลฟ์คุณเจน
มองหน้า
อันนี้คือเพลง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 จ้องตา
ไปขายของแล้วค่ะแม่
เราเป็นพี่น้องกันเนาะเราไม่เขินกัน อีกทีสิเช็คเช็คอีกที
ยังไงนะยังไงนะ
ขอเช็คแป๊บนึงว่าสามสองหนึ่ง
ปกติอะค่ะเก่งขายอยู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้เฉพาะไลฟ์สดคุณเจนเท่านั้นให้ในราคา
ครับ
ห้าร้อย บาท
โอ้
ห้าร้อย บาทเพียงเท่านั้น
ร้อย
แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นตัวต้านแก่คุณเจน
อุ๊ย
ตัวนี้
ค่ะ
อ่า
ขายดีมากๆ ซึ่งของเก่งเป็นแอ
อืม
ยืนยัน
ตตาเรียวอะ ให้คุณเจนดูเอกสารแทนแบบลูกค้าเราได้เลย
อืม
ของเราเป็นแอตตาเรียวค่ะ
นี่ครับ
เซ็นสัญญาอย่างถูกต้อง มีการใช้แอตตาเรียวจริงๆหนึ่งแคปซูลหกมิลลิกรัม
ทุกคนความหมายดีมาก
ความหมายดีมาก
ค่ะ
ความหมายดีมากเอาดี
ไม่เป็นเป็นเอกสารแบบว่านำนำเข้า
เป็นเอกสารรับรองการเซ็นสัญญาอย่างถูกต้อง
เลิ
ingredient
ศเลิศเลิศเลิศ
ใช้สารสกัดอย่าง
ก็แน่
เลิศเลิศ
ถูกต้อง
การที่พี่ตูมตามจะมาขายเนี่ย เอกสารอะไรมันต้องชัดเจนการรับรองรับรองงานวิจงวิจัยมัน
ครับครับผม
ใช
ต้องชัด
อ่
่ค่ะ
เนาะ
ตัวนี้งานวิจัย
า
เล่ามองหน้าพี่ด้วยเวลาเล่า
มากกว่าสามพันฉบับ
คือ
แต่งตัวให้เรียบร้อยสิคะรู้ไหมคะ
อุ้ยค่ะ คือการการที่ตัวจะมา
<laughs> ตัว ค่ะ
ครับ
ขายอะตัวก็ต้องแบบว่าเลือกตัวดีๆมาใช่ไหม
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่ ตอนนั้นที่เราเลิกกันอะตัวไปกินตัวนี้เลยใช่ไหม
เมื่อก่อนเราไม่เราไม่ได้ดูดีขนาดนี้ใช่ไหมครับทำไมมึงเลิกกัน
อ๋อ ขอโทษขอโทษอ่ะตอนนี้พี่ให้ห้าร้อยแต่ว่าลูกค้ากดได้แค่สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ว้าว
โอ้ย
สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ทุกคนค่ะตัวนี้นะ
ถูกมาก
ราคามือสั่น
คะเก่งบอกไว้ก่อนว่าคือแบบเป็นแอตตาเรียวที่มีการเซ็นสัญญาอย่างถูกต้อง
อืม
ฉะนั้นแล้วเก่งใส่ไป หก มิลลิกรัม ทุกคนไม่ต้องไปกินเยอะ
ครับ
ทุกคนกินแค่วันละหนึ่ง softgel ก็พอ
เปิดได้หน่อยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราใส่มาสาม trademark เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
จ้ะ
เปิดได้ไหม
โอ้โห
ก็คือจะ
มันต้องกดก่อน
สวยมากแม่
มีทั้งตัวบำรุงตัวฟื้นฟูแล้วก็ตัว
นั่นแหละ
จ้ะ
ป้องกัน ฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่กินตัวนี้อยู่นะคะ มันจะเป็นตัวกันแก่กันแดด เก่งแนะนำว่าให้กินนะคะ ก่อนที่จะออกไปเจอแดดเจอฝุ่นเจอมลภาวะได้เลย
พลอยพลอย
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ปกป้องแสงแดดได้ดีมากๆ คือบางคนนะคะ เหมือนคุณตูมตามอย่างเงี้ย สามสิบสี่แล้วหน้าเด็กมาก
ครับ
จริง
เพราะว่าปกติ
เอ้ยแต่มีคนทักเยอะมากครับแบบผมก็งงเหมือนกันว่า
ใช่ค่ะคือปกติอ่ะมันไม่ได้แก่
เกิด
กี่เม็ด
จากอายุนะคะ
อะไรขึ้น
พี่กินหนึ่งหรือสองเม็ดต่อวัน
พี่กินหนึ่งหรือสองเม็ดกินอ่าตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช่ครับผม
ก่อนนอน ได้เลยเหรอ
อย่างละหนึ่งเม็ดได้ค่ะ
กินตอนท้องว่างหรือหลังอาหารคะ
ใช่ครับ
กินพร้อมมื้ออาหารจะดีกว่าจะดูดซึมได้ดีกว่า
นี่ครับ
อยากกินอ่ะ
อยากกินเหรอครับหนูจะหนูจะกินกี่เม็ดดีครับ
โอ้ย
หนึ่งเม็ดค่ะ
กระปุกหนึ่งค่ะ
หนึ่งเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เด็กมากพี่ตูมตามเขาเคยเจอตัวจริงนี่แฟนคลับมายืนยัน กินตามพี่ตูมตามเหอะถ้างั้นอ่ะ ถ้าจะเด็กขนาดเนี้ย
ครับผม
เดี๋ยวพี่ตูมตาม
อ่ะ
เป็น
ป้อนนะ
แบมือนะครับแบมือเดี๋ยวพี่เทให้นะครับ
ตัวแบบกินแล้วกันแดดแล้วก็กันแก่ด้วยค่ะตัวนี้
อืม
คือปกติอะเราอะอายุเยอะแล้วถ้าเราแบบไม่อยากแก่ตามอายุอะค่ะ
เอาไปหนึ่งเม็ด
เก่งแนะนำว่าให้กินตัวนี้ไว้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเซลล์ข้างในเรามันถูกกำจัดออกไปด้วยอนุอนุมูลอิสระต่างๆอะเก่งจะยกว่าเป็นขยะกันแล้วกันขยะถ้ามันสะสมในร่างกายเยอะๆ
ครับ
มันก็จะไปกองไว้กับเรา เซลล์เราก็จะเหี่ยวจะแก่จะย่น
ใช่ ถูกต้อง
อืม
ฉะนั้นถ้าเราไม่กำจัดขยะออกจากร่างกายเลยก็เป็นปกติเลยใช้ครีมตัวเดิมจากที่เคยเห็นผลมานานก็ไม่เห็นผลแล้ว
อือฮึ
ลืมจับเวลา
ใช่ครับ
หรือเซลล์เราก็เหี่ยวก็แก่ก็ย่นอะไร
ลืมลืม
อ้าวลืมจับเวลา
ลืมจับเวลา โทษทีค่ะ
อันนี้คือคือมันจะเขาเรียกว่าดูแลจากข้างในใช่
อืม
ดูแล
ไหมครับ
เลิศค่ะแม่
จากข้างในใช่
ดูแลจากภายใน
เลิศ
ค่ะ ฉะนั้นบางคนทำไมใช้ครีมบำรุงอะไรก็ไม่เห็นผล เพราะบางครั้งเซลล์เราค่ะ
จ้ะ โอ้
ใช่ครับ
มันมัน
อืม
มันมีขยะกองอยู่เยอะมันก็ทำให้เซลล์ของ
ค่ะแม่
ทานง่ายไหม
เราอะค่ะเหี่ยวแก่ย่นได้
ทานง่ายค่ะ
ทานง่าย
เลิศ
ฉะนั้นการที่เรากินตัวเนี้ยค่ะ มันเหมือนไปกำจัดขยะออกจากร่างกายให้เรา
อ่า
ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้ทาครีมอะไรก็เห็นผลมากขึ้น
จ้า
ทาบำรุงก็เห็นผลมากขึ้น
อืม
หรือว่ากินวิตามินตัวไหนก็เห็นผลมากขึ้น
เลิศ อู้
โอ้ยอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญงานวิจัยบอกว่าสัปดาห์แรกคุณเจน
ค่ะแม่ ค่ะแม่
ครับ
ตามงานวิจัยบอกเลยว่ากินแค่วันละหนึ่งเม็ดหกมิลลิกรัมสัปดาห์แรกนะคะ
อ่า
ทุกคนผิวเริ่มเรียบเนียนแล้ว
ว้าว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 
แล้วสองสัปดาห์นะคะ ทุกคนค่ะปัญหาฝ้ากระได้แล้ว
ไม่เชื่อหรอก
ถู
สาม
จ้า
อ
ขนาดนี้
สัปดาห์ริ้วรอยได้แล้วคือ
ืม
โอ้โห
เราสามารถดูตามนี้ได้เลย จริง ๆ ตัวเนี้ยบำรุงแบบสายตาบำรุงสมองบำรุงอสุจิบำรุงหัวใจด้วย
จ้า
อะ
แต่ว่าต้องกินใช่ค่ะ
เฮ้อ
อ๋อ
จริง ๆ แต่ต้องกินหกสัปดาห์เป็นต้นไป
อ๋อโอเค บำรุงอสุจิ
โอเคค่ะ
บำรุงสมรรถภาพ
ใช่ ใช
อ๋
ร่างกายคือเมื่อเราร่างกาย
่ใช่ค่ะ
อ
แข็งแรงอะไรมันก็จะดีขึ้น
อื
ใช่ค่ะแล้ว
ใช่
มเขา
ปกติอะถ้าทุกคนไป search
เขาบอกว่าจะซื้อถ้าพี่ตูมตามจะยิ้มให้ พี่ตามขยับมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ยิ้มค่ะยิ้มยิ้ม
กล้องไหนอันนี้
กล้องนี้ อีบูม
ตายแล้ว
กดสิมึง
กูกดอยู่
โอ้ยพี่ตูมตามบอกว่าเอื้อยครับ
เอ่ยครับนะครับเอ่ยเอ่ยครับ
เลยครับซอยซื้อนะครับ
บอกว่าซอยซื้อถ้าน้องซอยเอื่อยอ่ายสิซอยกับบอ
แมนไอจีซอยแบบซอยซุมือเลยครับ
คุณพี่พรุ่งนี้มีคิวว่างให้อีกนะคะเอาไป พรุ่งนี้แม่งแน่นมันจะแน่นยังไงล่ะ อืม
วางไว้ก่อนใช่ไหมวางไว้ก่อน
ได้ค่ะถ้าพี่ตุ้มตามอยากมาเมื่อไหร่ทักมานะคะ
ได้เลยครับ
ได้ค่ะ
น้องเจนว่างเสมอสำหรับพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ตุ้มตาม
เสียงเป็นอะไรครับ
ปกตินะคะ
เอ่ออยากเอาอะไรไปทำให้มันโล่งขึ้นหน่อยไหมครับในคอ
เอาว้ายบูมมึงคิดถึงอะไรกูคิด
กูก็คิดไม่ดีถึงมึงนั่นแหละ
เอาน้ำมาให้น้องดื่มเลยครับ
เสีย เสียในหัวกู
มีแล้วค่ะมีแล้วอุ้ยตอนนี้ออเดอร์รัวมากเขาบอกพี่ตุ้มตามขายหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อโอเค ได้ครับผมที่จริงแล้ว astaxanthin เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมเพิ่งรู้จักได้ไม่นานเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
ผมเพิ่งมาดูแลตัวเอง
จ้ะ
เพิ่งมาดูแลตัวเองแบบจริงจังมากขึ้นเพราะว่าตอนที่ตอนที่เข้าสู่วัยแบบสามสิบสี่จริงๆเนี่ย
ค่ะ
จ้ะ
สักช่วงสามสิบสองเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนผมเป็นคนมั่นใจว่าแบบเฮ้ยไม่ เดี๋ยวมันก็ recover อะร่างกายมันดีอะ
อ่า
อ่า
เราออกกำลังกายประจำแต่ยิ่งออกกำลังกายเราใช้ร่างกายหนักอะไรเงี้ยครับตากแดดแล้วก็ต่างๆนานาแล้วมันทำให้
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อืม
มัน recover ยากครับร่างกายมันแบบไม่ไม่แบบเขาเรียกว่ามันถึงถึงเวลาแล้วอะมัน
ค่ะ
จ้ะพี่
ค่ะ
เตือนว่าต้องกินต้องเสริมอะไรบางอย่างแล้วและ
ตูม
เออ
astaxanthin เนี่ยคือเป็นอะไรที่ที่มันเขาเรียกว่ามันล้ำลึกอะครับแล้วมันทรงพลังมากๆเมื่อเมื่อเราทานเข้าไปเมื่อเรามีเข้าไปบำรุงร่างกาย
จ้ะ
อืม
มันจะทำให้มันเกิดปฏิกิริยาทำให้ไม่ว่าเราจะทำอะไรอะมันจะส่งผลให้ตอบตอบโจทย์มากขึ้นนะครับ
อืมสมมติว่าคนในกล้องเนี่ยคือแฟนพี่แล้วพี่ต้องขายเขาพี่จะเรียกเขาว่าอะไร
ครับ ที่รักเราเป็นห่วงไง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ๋อหมายถึงเรื่องนี้เนาะโอเคโอเคเอาเอาเอาคุยกันนะ
ไม่จริงๆคือถ้าถ้าถ้าอย่างผมอะผมจะบอกว่าผมจะแนะนำเธอ
ไม่เอามันดูห่างเหิน ต้องพูดแบบว่าเออ
เธออ่าคือ เป็นเมียเราก็ต้องดูแลตัวเองนะรู้ป่ะ
โอ้โหใกล้ชิดมากอันนี้ชอบ
ใกล้ชิดปะใกล้ชิดไปปะ
ชอบ คือเป็นเมียพี่ตูมตามต้องดูแลตัวเองยังไงคะ
ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าเราอยากจะได้แบบอยู่ด้วยกันไปนานๆจะได้รักกันไปนานๆเราก็ต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดูแลจาก
อ่าเออ
แม่งกินทีเดียวสิบเม็ดเลยมั้ง
ภายใน เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาทีเลย
ขอโทษขอโทษค่ะ
มึงได้ไปไวอ่ะเนี่ย
กรุณากินตามข้างขวดด้วยครับผม
โอเค วันละเม็ดสองเม็ดนะคะ
ใช่จริงๆก็คือดูแลดูแลจากสุขภาพภายในแล้วเราค่อยมาดูแลข้างนอก
ค่ะ ค่ะ เออเหมือนหนูเคยเห็นดราม่าเรื่องของ astaxanthin ป่ะคะ
ใช่
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ตัวเนี้ยจะมีดราม่าคือแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ในเก้าแบรนด์นั้นนะคะคุณเจนไม่ใช่ว่ามีแค่นั้น แต่ว่าจริงๆอะจะยังมีอีกหลายแบรนด์ที่ทำถูกต้องเหมือนกันเหมือนของเก่งอย่างเงี้ยเซ็นสัญญาอย่างถูกต้องแต่ว่า
ครับ
อืม
มันจะมีหลายขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือใช้แอตตาเรียวตัวเดียวหรือเปล่าได้ผสมกับ
อ๋อ
astaxanthin แบรนด์อื่นหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
สองใส่หกมิลลิกรัมไหมแล้วก็มี
ค่ะ
อือฮึ
การสั่งซื้อสารอย่างต่อเนื่องหนึ่งปีหรือเปล่า ฉะนั้น
อือฮึ
อืม
แล้วตรงเนี้ยค่ะของหลายๆแบรนด์นะคะที่ไม่ได้ขึ้นอยู่เก้าแบรนด์นั้นนะคะคุณเจนอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการของเก่งก็เช่นเดียวกัน
อืม
เราก็เลยเอาเอกสารสัญญามาให้ทุกคนดูเลยว่าเราเซ็นสัญญาจริงๆ ใช้อย่างถูกต้องจริง แล้วก็เก้าแบรนด์นั้นนะคะจะเป็นตัวที่เขาเซ็นสัญญากับแอตตาเรียวโดยตรงแต่ของเราจะเป็นบริษัทที่นำเข้าอีกที
อื ม
อือฮึ
นึงฉะนั้นหลายๆแบรนด์ในไทยที่เก่งเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้จักคือแบบพูดชื่อแบรนด์ไปทุกคนรู้จักแน่นอนก็รับจากบริษัทแม่บริษัทที่นำเข้ามาเหมือนกันก็เลยยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการใช่
อื ม อืม อ่า อ่
ครับอืม
ค่ะแต่สามารถขอดูเอกสารเก่งได้ทั้งหมดเลยตัว
า
ครับ
ค่ะ
นี้เพราะว่าเราใส่จริงๆหกมิลลิกรัมแล้วก็ตัวนี้คุณเจนไม่รู้คุณเจนจำได้ไหมคือเก่งออกมาแล้วรอบนึงแล้วลูกค้าตามไปซื้อเยอะมากๆตอนนั้นยอดขายแบบน่าจะเกือบล้านล้านกว่าบาท
พี่เก่งตอนนี้ในตะกร้าก็คือฮอตมากตอนนั้นพี่เก่งมากับใครนะ
ใช่ค่ะแล้ว ตอนนั้นน่ะเก่งโทรมาค่ะ
อ๋อวิดีโ
ใช่
อืมอืม
อ
วิดีโอแล้ว
อืมอืม
อืมอืม
ลูกค้าที่ตามไปจากไลฟ์คุณเจนเยอะมากๆคือบารมีบารมีคุณเจนเลยแล้วก็เขากลับมาทานซ้ำแล้วก็ไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดเก่งเยอะมากๆว่าเมื่อไหร่จะมาให้โปรโมชั่นในไลฟ์คุณเจนอีก
ปิดไม่ ค่ะพี่เก่ง
วันนี้เก่งก็เลยมาให้อีกรอบหนึ่งเพราะถ้าไปดูในหน้าไลฟ์สดเก่งตอนนี้น้องแอดมินไลฟ์อยู่ค่ะจะเป็นอีก
ลดลด
อืม
ราคาหนึ่งเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่า
จ้ะ
คุ้มมากอ่ะ
คุณบูมมันก็จะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือหกหกร้อยนิดๆแต่ว่าตรงตรงตอนนี้เก่งให้ห้าร้อยบาท
ค่ะแม่ อ่า อ่
ใช่ค่ะก็จะได้
อื
า
ราคาดีกว่าเฉพาะในห้านาทีนี้เท่านั้น
มค่ะคุณเก่ง
ลด
แล้วก็ที่
ค่ะ
ลดลดลด
สำคัญอ่ะเก่งอยากฝากทุกคนไว้บางครั้งอ่ะเราคิดว่ารอให้แก่ก่อนแล้วค่อยกินจริงๆไม่ต้องเพราะตัวนี้นะคะเก่งใส่นี่เลยสามเทรดมาทั้งตัวบำรุงตัวฟื้นฟูแล้วก็ตัวซ่อมแซมฉะนั้นแล้วยังไม่แก่ก็สามารถทานได้เพราะว่าเราก็มีปัญหาฝ้ากระมีปัญหาผิวเราอยากผิวเรียบเนียนไหมเรามีปัญหาฝ้ากระไหมฝ้าเลือดฝ้าฮอร์โมนฝ้าหลังคลอดอะไรเงี้ยถ้าเป็นปัญหาในด้านนี้อยู่แล้วไปใช้ครีมอ่ะมันเอาไม่อยู่เพราะ
ค่ะ
อืม
ว่ามันเป็นจากข้างในเราก็ไปปรับจากข้างในมันก็จะทำให้ครีมบำรุงที่เราทาทามันอยู่เนี่ยจากที่ไม่เห็นผลเลยอ่ะลองดูไปสามวันเจ็ดวันการทาครีมบำรุงมันก็จะรู้สึกว่าซึมซาบเข้าสู่เซลล์ผิวได้ดีมากขึ้นครีมเราก็จะเห็นผลมากขึ้น
เออ
ครับ
อันนี้คือเก่งแบบฝากไว้เลยว่าไม่จำเป็นต้องรอให้แก่เพราะความแก่ไม่ได้อยู่ที่อายุแต่อยู่ที่เซลล์ถ้าเราดูแลเซลล์ให้สะอาดทุกคนพวกปัญหาเม็ดสีผิวต่างๆ
ค่ะ อ่า
หรือว่าริ้วรอยต่างๆอะค่ะ มันก็จะค่อยๆดีขึ้นฉะนั้นเหมือน
ทำให้แข็งแรงจากข้างในก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ เหมือนคุณตูมตามแบบเนี่ยสามสิบสี่แล้วแต่ยังดูเด็กมาก
จริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยแบบทาครีมบำรุงด้วยนะ
ใช่ ถ้าผู้ชาย
เออผู้ชายเนาะ
เออประหลาด
ผู้ชายจะไม่ค่อย
แต่
มากเลย
ชอบทาครีมบำรุง
นี้มันกินง่ายๆไง
กินง่าย
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่
เช้ากินเย็น
อืม
ยออกกองถ่ายละคร
กิน
คือมันเป็นตัวกันแดดแล้วก็กันแก่ทุกคน ตัว
อืม
อืม
เนี้ยเก่งแนะนำว่ากินก่อนที่จะออกไปเจอแดด เจอฝุ่น เจอมลภาวะต่างๆ เพราะตัวเนี้ยมันจะเป็นเกราะป้องกันผิวให้เรา ปกติเราเจอแดดเจอฝุ่นเจอมลภาวะรับเข้ามาไปกองอยู่ที่เซลล์เหมือนที่เก่งบอกว่าขยะในร่างกายค่ะ เก่งไม่สามารถพูดคำนั้นได้แต่ให้ทุกคนเข้าใจง่ายว่าคือขยะในร่างกายเรา
อ่
ครับ
เจอแดดเจอฝุ่นเจอของไม่มีประโยชน์เรารับเข้ามาไปสะสมอยู่ที่เซลล์ติดของหวาน
า
ติดหวานอะไรเงี้ยสะสมอยู่ที่เซลล์หมดเลยทำให้เราแก่เราเหี่ยวเราย่นตามเกณฑ์ตามวัยเหมือนที่พวกเราเจอกัน
อืม
เดี๋ยวให้อีกร้อยออเดอร์สุดท้ายนะลูกค้า
แต่ถ้า
เย
เอ้
ตอน
ลอง
ย
นี้พี่เก่งพูดอะไรไปอะคนก็บอกว่าหล่อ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 หล่
ดูค่ะราคาดี
<laughs> ทำไมทำไมความหมายมันมีอยู่อย่างเดียวเงี้ยเหรอ
อ โอ้ยไม่สนใจสินค้าเลยกด
เออ
ซื้อด้วย
ด้วยนะ
แต่ก็หล่อจริงอะมึงเขาก็เถียงเขาไม่ได้อะมึงจะไปเถียงอะไรคนดูแล้วมั้ง
แล้วคนรอคนรอเยอะมาก ตอนนี้คนรอแบบคุณตูมตามเยอะกว่าแอตตาเซนติแล้ว
เออ
<laughs> ครับผม
เนาะ นี่คือ test ใช่ไหมแกหมายถึงทุกคนอะเจนนี่ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเป็นพี่น้องกันแบบว่า
ใช่ ใช่เป็นพี่น้องกันจริงๆจ้องตาเวลาพูดจริงใจเราต้องจ้องตา
เออไม่ได้คิดอะไรเนาะ
เออ
ไอพี่
<laughs> เสียงเสียงไปอีกแล้วน้องผม
ไม่ได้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 พี่ตามหล่อมากพี่ตามกินวันพี่ตามกินมานานยังคะ
กินมานานแล้วครับจริงๆ astaxanthin เป็นอะไรที่ผมเลือกเลือกทานอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกผมเป็นคนใช้ชีวิตหนักแบบ
จ้ะ
แล้วไม่ค่อยชอบทาคงทาครีม
ออกกำลังกาย ไม่ชอบทานจริงคือแบบเป็นคนแบบมันหลายขั้นตอนอะแล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวเดี๋ยวกินบำรุงเอาอะไรเงี้ยดูแลจากข้างในเอาแล้วทีนี้มันก็มันช่วยได้มันทำให้เรากลับมาเด็กอีกครั้งเด็กไม่ได้หมายถึงรูปลักษณ์ภายนอกนะหมายถึงสุขภาพข้างในมันเด็กคำว่ารูปอ่าสุขภาพข้างในเด็กมันคือเหมือนแบบ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
เวลาเราเป็นเด็กเห็นไหมครับหกล้มเป็นแผลอะไรเงี้ยมันจะหายเร็ว
เลิศ
มันจะกลับมา recover เลย
พี่ตุ้มตามร้องเพลงได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดเปิด
ได้
อุ้ย
คาราโอเกะให้
ฝากซิงเกิลใหม่ดีกว่าฝาก
my god
เอ้ย
ซิงเกิลใหม่ดีกว่า
มีไหมมีไหมอันเนี้ยเปิดเป็นคาราโอเกะได้ไหมวง
มี เอ้ยยังยังยังไม่ปล่อย
อ๋อ
ได้อ่ะ
อ๋องั้นร้องสดงั้นร้องสด
<laughs> ยังไม่ปล่อยเดี๋ยวจะร้องสดให้ฟัง
ลองสดเราลองสดให้ฟังมา
นี่ผมอ่ะเพิ่งเดี๋ยวจะปล่อยในช่วงเนี่ยครับอีกอ่าประมาณวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ครับชื่อเพลง
เฮ้ยลองร้องให้ฟังได้ไหมคะ
หนาวนี่สิกลับบ้านครับผม
โอ
อุ้ย
้ย
หน้าหนาวนี้สิกลับไปจี้เขาเหนียว